เคยอกหักจนรู้สึกว่าอยากจะถือมีดไล่ฟันตำรวจไหมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว อี พี ที่ แปดสิบแปด เรื่องที่มาอ่านนะครับ ชื่อว่าฆ่าฉันให้ตายเสียดีกว่า เคยอกหักกันไหมครับน้องๆหลายคนคงตอบว่าโถพี่อย่าเรียกว่าอีเวนต์เลยเรียกว่าอาชีพดีกว่านะอกหักกันจนเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นการที่ไปชอบเขาแล้วเขาไม่รักตอบหรือว่าคบกันแล้วแล้วโดนทิ้งเนี่ยนะครับก็เศร้าไม่แพ้กันนะส่วนคนที่อกหักมาใหม่ๆแล้ว hurt เนี่ยนะครับก็จะมีวิธีการแก้อกหักที่ต่างกันไป บางคนก็จะกินเหล้าบ้างบางคนก็ร้องเพลงเศร้า บางคนก็เล่นเกม ถ้าอาการหนักหน่อยก็อาบน้ำเอาฝักบัวราดหัวทั้งนั้นที่ไม่ได้ถอดเสื้อผ้านะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้อาจจะช่วยเยียวยาได้ไม่มากก็น้อยแล้วแต่บุคคล
Huh?
แต่มันจะมีบางคนที่แบบไม่รู้ทำไงแล้วว่ามันแบบโอ้มันไม่ได้มันแย่มากโลกทั้งใบมันพังไปแล้ว อย่างเช่นน้องคนนี้นะครับเพราะเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ Facebook ของข่าวช่องแปดได้รายงานว่ามีสถานีตำรวจภูธรที่เมืองภูเก็ตได้มีนักเรียนชั้นม หก ของโรงเรียนดังแห่งหนึ่งได้ถือมีดไล่ฟันตำรวจหนีกระเจิงนะครับก็ลองดูจากคลิปได้นะเป็นน้องคนนี้วิ่งเข้ามาในสถานีตำรวจแล้วก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรนะอาจจะบอกว่า ยิงผมเถอะ ไม่มีอะไรเหลือแล้วปืนมายิงกูให้ตายเลยดีกว่าแล้วก็วิ่งไปทั่วสอนอแล้วก็จะเอามีดไล่ฟันตำรวจเพื่อหวังให้ตำรวจนั้นเอาปืนมาแล้วก็วิสามัญตนเองให้ตายไปซะดีกว่านะครับคือถ้าเกิดไม่รู้เรื่องราวมาก่อนนะคิดว่าน้องเนี่ยต้องเมายาแน่ๆเลยก็เลยอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าน้องไปดูไอ้สิ่งนี้จากไหนมาหรือว่าต้องการอะไรต้องการให้ตำรวจยิงแล้วก็เก็บเงินค่าประกันหรือเปล่าหรืออะไรทำไมไม่ฆ่าตัวตายแบบอื่นๆนะครับกรีดแขนผูกคอโดดตึกเยอะแยะหมดนะครับ
What? Oh no. Huh?
search Google ก็ได้นะครับเออนี่ล้อเล่นนะครับไม่ไม่สนับสนุนให้ใครฆ่าตัวตายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่อยากฆ่าตัวตายผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะครับผมขอให้การ์ดดาวินใบหนึ่งก็แล้วกันมีสมองแค่นี้ก็สมควรตายแหละดีแล้วนะครับอ่ะกลับเข้าเรื่องก็แล้วกันนะคือเข้าใจนะครับว่า
Oh.
hurt มากสำหรับใครที่ดูข่าวนี้อยู่ก็เอาเป็นตัวอย่างนะครับอย่าไปทำตัวประชดชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับอยากจะแจกการ์ดโง่นะครับแต่ก็ดึงกลับคืนมาดีกว่าครับเปลืองการ์ดนะซึ่งภายหลังนะครับตำรวจเขาก็จับกุมน้องคนนี้เขาไว้ได้แล้วก็เลือกที่จะไม่เอาผิดอะไรน้องนะครับโดยส่งตัวกลับไปให้พ่อแม่สั่งสอนต่อแทนไม่รู้ว่าพ่อแม่สั่งสอนยังไงอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่การศึกษานั้นต้องมีการสอนวิชาความรักด้วยว่าทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดหรอกเออก็นี่แหละครับความรักที่มักทำให้เราเสียใจแต่ยังไงวาเลนไทน์นี้ใจก็ยังว่างอยู่นะปิ๊งปิ๊ง
Oh.
<laughs> ไอ้สัสอันนี้ทีมบทไม่ได้เขียนอันนี้เขียนสดโอ้สวยละเรื่องต่อไปครับชื่อว่าไม่พร้อมเพย์ทุกคนน่าจะเคยโอนตังกันอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นผ่านแบงก์ เอ ที เอ็ม หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็มีโอนออนไลน์กันเยอะแยะไปและการโอนออนไลน์เนี่ยมันมีการโอนได้หลายแบบซึ่งตอนนี้รัฐบาลเขาพยายามจะโปรโมทเรื่องพร้อมเพย์กันมากเลยเป็นโอนตังแบบใหม่โดยการใช้แค่เลขบัตรประชาชนหรือว่าเลขมือถือที่เชื่อมต่อกับบัญชีนะครับซึ่งระบบพร้อมเพย์นะครับเป็นระบบการเงินแบบ
Yeah.
e-payment ซึ่งบริการที่ธนาคารไทยสิบห้าแห่งและธนาคารเฉพาะกิจของรัฐสี่แห่งได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารสงเคราะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเอาง่ายคือครอบคลุมกับทุกแบงค์แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับคือมันโอนตังง่ายมากโดยที่เราเอาแค่เลขบัตรประชาชนหรือว่าเลขมือถือเนี่ยไปผูกกับบัญชีไหนก็ได้ที่เราอยากจะให้คนเขาโอนตังเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพอใครจะโอนตังเข้ามาหา ผมเนี่ยเขาแค่พิมพ์เลขมือถือก็โอนตังค์ได้เลย ความสะดวกนี้ก็มาพร้อมกับความกังวลนะครับถ้าเกิดมีคนเอาเบอร์เราหรือเลขบัตรประชาชนเราไปผูกกับบัญชีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วมีคนโอนเข้ามาบัญชีเราเนี่ยเงินมันจะไหลไปหาคนอื่นไหมคำตอบคือไหลครับคือเรื่องมีอยู่ว่ามีผู้หญิงคนนึงในพันทิปเนี่ยเขาสงสัยเรื่องแบบเดียวกันเนี่ยเขาเลยไปโพสต์ในพันทิปแล้วเขาค้นพบว่าเบอร์มือถือเขาเนี่ยไปผูกกับบัญชีหนึ่งในธนาคารออมสินโดยที่เขานั้นไม่ได้อนุมัติ
Huh?
แล้วก็บัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีของเขาด้วยเขาก็เลยลองนะครับโดยการโอนเงินเข้าเบอร์มือถือตัวเองหนึ่งบาทนะครับแล้วปรากฏว่าเงินก็ไหลไปในบัญชีนั้นจริงๆด้วยเขาก็เลยเฮ้ยตายแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมีใครอยากจะโอนเงินให้เขาเนี่ยมันก็ไม่มาหาเขาดิก็ไปหาใครก็ไม่รู้สิ
What? Oh no.
Oh no!
อะไรอย่างเงี้ยครับล่าสุดธนาคารออมสินก็ได้ทำการถอนเลขโทรศัพท์ของเขากับบัญชีนี้ออกจากกันแล้วนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้เลยนะครับว่าไอ้บริการนี้มันยังใหม่อยู่แล้วว่าตอนนี้นะครับมันยังไม่มีการยืนยันตัวตนที่ชัดเจนมันสามารถทำได้ง่ายเกินไปนะครับเรื่องที่สองนะครับเราจะโอนตังค์ให้ใครนะเราต้องคุยกับเขาให้ชัดเจนก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นเพื่อนเบอร์มือถือนี้
Oh.
แล้วก็เราติดตังค์มันอยู่กี่บาทแล้วก็โอนผ่านเบอร์มือถือไปเลยอย่างนี้ไม่ได้ครับต้องถามก่อนว่าเฮ้ยเบอร์มือถือแกผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ของแกหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ค่อยทำนะครับเพื่อเป็นการ save ตัวเองด้วย ก็ฝากถึงผู้พัฒนาระบบด้วยนะครับว่าค่อยๆพัฒนาไปก็แล้วกันนะครับเพราะการทำธุรกรรมออนไลน์นะครับมีข้อดีคือรวดเร็ว แต่ว่าความรวดเร็วจนเกินไปนี้ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะอาจจะทำให้คนหลายคนเสียเงินไปหลายแล้วก็ได้นะครับก็เหมือนความรักของเรานะครับปุ๊บปั๊บอาจจะไม่ดีค่อยเป็นค่อยไป
No. Uh-oh.
แต่ค่อยให้พัฒนาขึ้นทุกวันแล้วกันเนาะ นี่อันเนี้ยฝีมือคนเขียนบทของแท้เรื่องสุดท้ายครับชื่อว่ากินฟรีวันเกิด เวลาวันเกิดในแต่ละปีทำอะไรกันบ้างครับ บางคนก็จะเป่าเค้ก บางคนก็ไปปาร์ตี้ ฉลองกับเพื่อน บางคนก็ไปทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะทำ บางคนก็ไม่ทำอะไรเลยครับนอนอยู่บ้าน ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะหาโอกาสไปกินอะไรพิเศษพิเศษในวันเกิดใช่ไหมครับเหมือนกับลุงคนนี้ครับชื่อว่าจอชเขาเป็นผู้ใช้งาน
Oh yeah.
Imgur ใน user ที่ชื่อว่า another another George นะครับ เป็นเว็บไว้โพสต์รูปนะ เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของลุงแกและแทนที่แกจะไปฉลองกับลูกๆหรือเพื่อนๆนะครับ แต่สิ่งที่แกทำกลับกลายเป็นขับรถไปตามร้านอาหารต่างๆ ทั่วเมืองของแกนะครับ พร้อมกับถ่ายรูปแล้วก็ทำบันทึกในชื่อว่า My Free Birthday Food Odyssey ก็แปลประมาณว่าผจญภัยการกินฟรีในวันเกิดของฉัน แกก็เริ่มจากการไป Dairy Queen กันนะครับ แล้วก็ไปขอผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการก็บอกว่าฮะอยู่ร้านนี้มา สิบ ปีเพิ่งรู้ว่ามีโปรโมชั่นให้ไอติมฟรีในวันเกิดด้วยก็ให้แกไป หนึ่งโคน ต่อมาแกก็ไปที่ Starbucks นะครับ แล้วก็ Starbucks ก็ไม่ได้ให้ง่ายครับทำให้แกนั้นต้องโทรไปที่ศูนย์บริการใหญ่แล้วก็ยื่นเรื่องนะครับว่านี่เป็นวันเกิดแกจริงๆอย่างนั้นก่อนที่พนักงานนั้นจะทำเครื่องดื่มเย็นๆให้แกหนึ่งแก้วนะครับ จากนั้นแกก็ไปต่อที่ร้านลูบิโอนะครับแล้วก็ได้ทาโก้มาแบบหนึ่งกล่องแบบชิลๆเลย
Uh-oh.
แล้วก็ไปต่อกันกับที่ร้านพิซซ่าของ Grimaldi's นะครับคือทุกๆร้านที่แกไปกินเนี่ยนะครับแกก็แถมโดยการรีวิวสินค้าให้ด้วยว่าเอ้ยมันกี่ดาวอร่อยไม่อร่อยอะไรยังไงเอามาว่าแกกินเยอะมากไม่รู้ว่าคนคนหนึงมันกินได้เยอะขนาดนี้ได้ยังไงนะครับใครอยากจะไปตามว่าแกกินอะไรบ้างในวันเกิดเขานะครับก็ลองตามลิงก์ได้เลยนะครับวันเกิดผมผมเอามั่งดีกว่า
Oh.
ไปร้านหน้าปากซอยแล้วบอกว่าป้านี่วันเกิดผมขอข้าวผัดกะเพราฟรีจานหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้มาเป็นผัดกะเพราหรือได้ตะหลิวฟาดหัวกลับบ้านนะครับก็จบแล้วครับกับรายการบอสอ่านข่าววีที่ แปด สิบแปด ครับ คิดว่าการตระเวนกินอาหารฟรีในเมืองไทยในวันเกิดตัวเองเนี่ยเป็นไปได้ไหม แล้วมีใครเคยใช้พร้อมเพย์บ้างยังครับ ใช้ดีไหม หรือว่าเราควรจะมีมาตรการการดูแลคนอกหักทั่วประเทศยังไงได้บ้างครับ ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอขอบคุณที่กดแชร์ ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับสำหรับใครที่กดปุ่ม subscribe แล้วแต่ยังไม่กดปุ่มกระดิ่งนะครับ กดปุ่มกระดิ่งเล็กๆข้างๆปุ่ม subscribe ด้วย จะได้รู้เป็นคนแรกเลยว่าผมโพสต์คลิปใหม่ๆครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.